สวัสดีครับ พบกับ kakasoccer Review นะครับ วันนี้ผมก็จะมาทำตามสัญญานะครับ นั่นก็คือการรีวิวเจ้าตัว Messi 16 นะครับ เป็นตัวโคตรท็อปเลยนะครับ นั่นก็คือตัวซ่อนเชือก ในรุ่นนี้มีชื่อเต็มๆว่าตัว Adidas Messi 16 Plus นะครับ Pure Agility นี่ครับ เป็นรองเท้าที่เฉพาะตัวของ Messi เลยนะครับ ตัว Adidas Messi 16 Plus นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวโคตรท็อปนะครับของรุ่นนี้เมื่อคลิปก่อนๆนะครับ ผมได้ทำตัวเป็นตัว 16.1 ไปแล้วนะครับ ตัวนั้นก็จะมีเชือกอยู่ด้านหน้านะครับ แบบนี้แล้วก็จะไม่มีบริเวณหุ้มข้อตรงนี้ขึ้นมานะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับหลายๆคนที่รออยู่เนี่ยก็อยากจะได้เจ้าตัวนี้เนี่ยทำการสวมใส่จะมาช้ากว่าตัวรุ่นนั้นนิดนึงนะครับ แล้วก็ตัวนี้ทางโรงงานทำการอบความร้อนมาเรียบร้อยนะครับ งานค่อนข้างจะสวยดูดีแล้วก็ทนทานมากขึ้นนะครับ ไม่เหมือนงานเกรด A นะครับผม งาน Tom Miller ของ kakasoccer ในรุ่นนี้นะครับผมขอบอกเลยว่าใช้วัสดุแบบเดียวกับตัวAdidas Messi 16.1 นะครับ ก็คือตัวท็อปนั่นเองครับ นั่นก็คือ Upper เนี่ยจะแบ่งด้วยกัน 2 ชั้นนะครับ อย่างที่เห็นแบบนี้นะฮะ ด้านในที่จะมีความยืดหยุ่นตรงนี้เนี่ยทาง Adidas ใช้มาตั้งแต่รุ่นก่อนๆนะครับ ในตัวของ Adidas X นั่นก็คือตัว TechFit นะครับ ซึ่งเจ้าตัว TechFit ตัวนี้นะครับจะเพิ่มความยืดหยุ่นให้กับตัวรองเท้านะครับ แล้วก็เพิ่มความกระชับให้กับผู้เล่นเป็นอย่างดีนะครับ จะสังเกตเห็นได้แบบนี้ด้านในแบบนี้นะฮะ จะเป็นชั้นๆแบบนี้เลย 2 ชั้นนะครับ ตัว TechFit ตัวนี้นี่ได้รับความนิยมมากในรุ่นของ Adidas X นะครับ แล้วก็ทาง Adidas ก็นำมาใส่เจ้าตัว Messi ด้วยนะครับ ต่อไปวัสดุด้านนอกนี่ครับ เราก็อาจจะคุ้นเคยวัสดุถักแบบนี้กันในตัว Prime Knit นะครับ ซึ่งตัวนี้ผมเคยรีวิวไปในตัว Messi 16.1 แล้วนะครับ คือมันจะเป็นวัสดุแบบเดียวกันนะฮะ นั่นก็คือวัสดุถักนะครับ ตัว Agility นี้ทีนี้มันแตกต่างจากตัว Prime Knit ผมจะบอกอีกครั้งหนึ่งนั่นก็คือว่าถ้าเป็นตัว Prime Knit เนี่ยมันจะถักค่อนข้างที่จะหนาแล้วก็มี texture ที่นูนมากกว่า เขาจะใช้ในรุ่นที่เป็นรองเท้าสาย control อย่างตัว ACE 16 นะครับ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยเนื่องจากตัว Messi หรือว่าตัว X เนี่ยเป็นรองเท้าที่สำหรับผู้เล่นที่มีความเร็วสูงนะครับ เขาก็เลยใช้วิธีการถักเนี่ยอีกคนละแบบนะครับ แล้วก็ตั้งชื่อมาใหม่ขึ้นว่าตัว Agility นะครับ ซึ่งถ้าเราสังเกตเห็นเนี่ยนะฮะจะเป็นแบบนี้ครับ นี่ครับ จะมีความบางมากกว่าเดิมนะครับ แล้วก็ยืดหยุ่นนะฮะนี่ครับแบบนี้ครับ เคลือบอยู่ด้านนอกนะครับ อีกชั้นหนึ่งนะครับ ก็คือจะแบ่งเป็น2ชั้นก็คือตัว ที่ผ้าด้านในนะครับ แบบนี้ นะครับจะแบ่งเป็นตัว Tech Fit ที่เป็นผ้าด้านในแบบนี้แล้วก็ด้านนอกก็จะเป็นหนังถัก Agility Knit นะครับ ตัวนี้เลยนะครับก็จะมีการเคลือบวัสดุพิเศษด้านนอกอีกชั้นหนึ่งนะฮะเพราะว่าในสมัยก่อนๆเนี่ยทาง Adidas เคยลองใช้ตัว Prime Knit เพียวๆเลยนะฮะ น้ำเข้าครับเนี่ยครับเป็นเพียวๆอย่างตรงนี้นะฮะจะสังเกตเห็นได้ตรงนี้จะไม่มีวัสดุพิเศษมาเคลือบนะครับ ก็รู้สึกว่าจะใช้ใน ตัว Prime Knit F50 นะครับตัวนั้นซัวเรสใส่น้ำเข้ากระจุยกระจายนะครับแล้วก็หลังๆก็คือตัว Prime Knit 2เนี่ย ก็ได้ ใช้สารเคลือบแบบนี้นะครับเพื่อป้องกันฝุ่นนะครับแล้วก็ป้องกันน้ำและอีกอย่างหนึ่งก็คือทำให้ตัว Prime Knit ตัว Agility Knit ตัวนี้มันมีความแข็งแรงทนทานมากยิ่งขึ้นนะครับ รองเท้าเมสซี่ตัวนี้นะครับมาในโทนสีฟ้าเงินนะครับแล้วก็มีแถบสีดำด้านข้างแบบนี้นะครับส่วนข้างเท้าด้านในนะครับก็จะเป็นโลโก้ของเมสซี่เห็นได้ชัดแบบนี้เลยนะครับเป็นแถบสีเงินนะครับ ทีนี้เรามาดูความแตกต่างอย่างหนึ่งที่ทาง Adidas ออกแบบมานะครับนั่นก็คือบริเวณพิเศษที่มันจะซ่อนเชือกไว้แบบนี้นะครับ บริเวณหน้าเท้าตรงนี้นะครับ เขาก็จะใช้วิธีการถักขึ้นรูปขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับ จากข้างเท้าด้านในไปข้างเท้าด้านนอกนะครับเป็นเนื้อเดียวกัน ทีนี้หลายๆคนนะครับอาจสงสัยว่าตัวนี้มันไม่มีเชือกนะครับเหมือนตัว X นะครับหรือว่าตัว Adidas 8เนี่ย เข้าใจว่าเป็นรุ่นโคตรท็อปพวกนี้จะไม่มีเชือกหมดเลยนะครับไม่ใช่นะครับตัวที่ไม่มีเชือกคือตัว Adidas ACE เท่านั้นนะครับที่เป็นสาย control นะครับถ้าเป็นสาย speed อย่างตัว Adidas X หรือว่าตัว Messi นะครับจะมีเชือกนะครับแต่ว่าเขาจะซ่อนไว้ด้านในแบบนี้ครับ นี่ครับจะมีเชือกนะฮะ นี่ครับทีนี้มันดีมากเลยครับเพราะว่าเราสามารถมัดเชือกได้แล้วก็เอาเชือกเนี่ยซ่อนไว้ด้านในแบบนี้ได้นะครับแตกต่างกับตัว ACE ซึ่งพี่บอกตรงๆว่าตัวนั้นนะครับ เนื่องจากไม่มีเชือกเขาเลยต้องทำรองเท้าให้กระชับมากเราจำเป็นต้องใส่รองเท้าให้มันพอดีมากๆนะครับเพื่อความกระชับเนี่ยแล้วก็ไม่หลุดรู้สึกหลวมเวลาใส่เนี่ยใส่ค่อนข้างยากมากนะครับ ดังนั้นเนี่ยตัวนี้แล้วก็ตัว X นะครับมีการซ่อนเชือกเราสามารถสวมใส่ได้ง่ายขึ้นนะครับแบบนี้เลย นะฮะโอ้ดูดีเลยทีเดียวนะครับ จุดต่อไปเลยที่ผมจะพาไปดูนั่นก็คือชุดพื้นของตัวนี้นะครับนี่ครับ ชุดพื้นโดยทั่วไปนะครับก็จะใช้ ลักษณะเดียวกับตัว Messi 16.1 นะครับเป็นแบบเดียวกันแล้วก็ตัวนี้กลับมาใช้ตัว Spin Frame นะครับผมได้รีวิวไปหลายๆคลิปเลยนะครับว่าทาง Adidas นำตัว Spin Frame เนี่ยกลับมาใช้ในรุ่น Messi แล้วก็รุ่น X16 นะครับซึ่งเจ้าชุดพื้น Spin Frame เนี่ยสร้างความ แบบถูกใจนะครับในรองเท้ารุ่น F50 มาเมื่อก่อนนะครับ แล้วก็เป็นรองเท้าชุดพื้นที่นะครับให้แรงสปรินต์ นะครับเวลาออกตัวได้เป็นอย่างดีนะครับ ตัวนี้ก็ลักษณะเนี่ยเป็นแบบนี้เลย ตัวนี้มีความแตกต่างจากตัว 16.1 ก็คือว่า ถ้าเป็นตัวโคตรท็อปนะครับ ทาง Adidas เนี่ยจะเคลือบพื้นเมทัลลิกมาที่มีความเงางามแบบนี้เห็นไหมครับ โอ้โห นี่ขนาดผมจับนี่ยังเป็นรอยมือเลยนะฮะ แบบนี้เลยครับ นี่ครับ นะฮะ ตัวนี้จะมาในลักษณะที่พื้นเงาสีเงินนะครับ แล้วก็ปลายปุ่มเนี่ยจะเป็นปุ่มสีฟ้านะครับ ตัวนี้จะเป็นลักษณะคล้ายๆกับปุ่มรอยต่อ แต่ว่าจะมีแกนปุ่มเนี่ยค่อนข้างใหญ่นะฮะ แบบนี้นะฮะ ไม่ต้องกลัวหักนะครับ นี่ครับ ลึกเข้าไปด้านในแบบนี้เลยนะฮะ นี่ครับ แล้วก็ยึดโคนปุ่มขึ้นมา ลักษณะตัวนี้นะครับจะเป็นการ ใช้ลักษณะปุ่มที่เป็นปุ่มคล้ายๆกับตัว Adidas X นะฮะ นี่ครับในรุ่นเก่านะครับก็คือลักษณะปุ่มสามเหลี่ยมแบบกระจายนะครับ นี่ครับ ปุ่มแบบนี้สามารถใส่เล่นได้ทั้งหญ้าแท้แล้วก็หญ้าเทียมด้วยนะครับ นี่อันนี้ดีมากเลยครับ เพราะว่าเขาออกแบบฐานปุ่มมาให้กว้างๆแบบนี้ครับ เห็นไหมครับ นี่ฮะ ทุกปุ่มเลยนะฮะ นี่ครับ ฐานปุ่มกว้างนะครับ แล้วก็ลักษณะปุ่มเนี่ยไม่สูงมากนะฮะ ด้านหน้าปุ่มนี้เป็นแบบนี้ ครับ อย่างหนึ่งนะครับที่ผมบอกกันตามตรงเลยว่าถ้าเป็นตัวโคตรท็อปเนี่ยของAdidas ในยุคปัจจุบันนะครับ หรือที่เรา เรียกกันว่าตัวซ่อนเชือกบ้างตัวไร้เชือกบ้างเนี่ย พื้นเมทัลลิกแบบนี้จะลอกนะครับ ต้องลอกนะฮะถึงจะเหมือนของแท้นะครับ ทาง Adidas เนี่ยใครซื้อของแท้เนี่ยเขาจะมีสติกเกอร์กลมๆปะบอกไว้เลยว่าพื้นชุดนี้นะครับสวยเงางามแต่ว่าลอกนะครับเนี่ยเขาจะบอกไว้นะฮะซึ่งถ้าใครอยากได้ชุดพื้นเงาๆแบบเงาๆสวยๆแบบเนี้ยก็ต้องทำใจว่า เมื่อมีอาการใช้ไปเนี่ยมันก็จะมีอาการหลุดลอกของสีที่เคลือบสีเมทัลลิกที่เคลือบไว้แบบนี้ อาการลอกก็จะ ตามอายุการใช้งานเลยครับแรกๆก็จะเริ่มจากโคนปุ่มนะฮะ ท้ายๆแบบนี้ก็จะลอกไปนะครับ ใครที่อยากได้รองเท้ารุ่นนี้ก็ต้องยอมรับสภาพว่า นานๆไปแล้วก็อาจจะมีอาการพื้นลอกนะครับแต่เรื่องการดีไซน์หรือว่าวัสดุอื่นๆเนี่ยคงทนแล้วก็ รุ่นนี้เนี่ยกับตัวX เนี่ย พี่บอกเลยว่ามันใส่ดีมากนะฮะทีแรกว่าทาง Adidas ออกแบบอะไรมานะครับเพราะว่าตอนแรกเลยที่เห็นรูปเปิดตัวของ Adidas พี่ก็เข้าใจว่าทำไมถึงทำรองเท้าที่ไม่มีเชือกออกมาในทุกรุ่นเลย นะครับแต่ว่าตัวนี้มันซ่อนเชือกก็เลยโอ้โหมันแก้ไขปัญหาตอนที่ออกเจ้าตัว ACE 16 มาตัวแรกแล้วมันไม่มีเชือกมันไม่ช่วยให้กระชับอะไรมากมายนะฮะ ทำให้ไม่มั่นใจเวลาเล่นพอตัวเมสซี่หรือว่าตัว X แก้ไขจุดนี้ออกมาโหมันทำให้เรารู้สึก กระชับทั้งตัวเทคโนโลยี Tech Fit นะครับแล้วก็ความบางเบาของตัว Prime Knit หรือ Agility Knit แบบนี้นะครับแล้วก็เทคโนโลยีการปิด นี่ฮะเชือกตรงนี้ทำให้เรา control บอลได้อย่าง เวลาจับบอลที่หน้าเท้านะครับปุ๊บโอ้โหนะฮะฟึบสัมผัส นะครับไม่มีเชือกไม่มีรูร้อยเชือกไม่มีปุ่มอะไรมาแล้วก็ เวลาเตะเข้าข้อครับนี่ฮะ มันบางๆอยู่ตรงนี้ฮะ นี่ครับทำให้เท้าของผู้เล่นนะครับสัมผัสลูกฟุตบอลนะครับได้เป็นอย่างดีกระแทกโป้ง บอลพุ่งแรงครับ นะครับเตะลูกฮุบนี่สบายเลยนะฮะ รองเท้ารุ่นนี้ใส่ดีมากๆครับก็จะเสียตรงที่ ถ้าเป็นตัวท็อปสุดๆแล้วมันจะพื้นลอกเท่านั้นเองจริงๆแล้วถ้าให้บอกกันตามตรงเนี่ยถ้าเป็นของแท้รองเท้าที่ราคาหลักหมื่นขึ้นไปนะครับทาง Adidas น่าจะหาวิธีนะครับ ทำให้เจ้าพื้นตัวเนี้ยมันไม่ลอก นะฮะ โอ้จะเป็นอะไรที่ดีมากเพราะว่าการที่เราตัดสินใจซื้อรองเท้าราคาหลักหมื่นเนี่ยเราก็อยากให้มันสวยคงทนอยู่กับเราแบบนั้นไปนานๆนะครับแต่ว่า ตัวนี้บอกตรงๆเลยแม้แต่ของแท้นะครับใส่แค่ครั้งสองครั้งเนี่ย สีเมทัลลิกก็มีอาการลอกแล้วนะครับอันนี้ก็บอกกันตามตรงเพื่อจะได้เป็น จุดหนึ่งในการเลือกตัดสินใจซื้อนะครับเจ้าตัวโค้ชท็อปแบบนี้นะครับ วันนี้ขอจบการรีวิวเจ้าตัว Messi16+ นะครับ ตัว Pure Agility ตัวนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับวันหน้าจะมีรองเท้าสวยๆมาให้ดูกันอีกเยอะเลยนะครับกดติดตามไว้นะครับแล้วก็กดไลค์กันที่แฟนเพจด้วยวันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ